ซึ่งวันนี้เองก็เป็นวันพระ เป็นวันพระใหญ่ วัดศรีรัตนธรรมาราม มีอะไรบ้าง วันนี้ก็ มีถือศีลปฏิบัติธรรม ทุกวันพระ พระญาติโยมก็จะนุ่งขาวห่มขาวมา มาถือศีลปฏิบัติสมาทานศีลแปด เขาเราออกจากบ้านเรือนมาก็มาอยู่ที่วัดมาประพฤติปฏิบัติสมณกิจสมณธรรม เมื่อ มาแล้วก็ยังได้ปฏิบัติ คำว่าปฏิบัติปฏิบัติอะไรบ้าง เช่นการสวดมนต์ เช่นการนั่งสมาธิ สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา ทีนี้สำหรับญาติโยมบางคนที่ไม่ ไม่ได้มาถือศีล ไม่ได้ตั้งใจมา ถือศีลแปด โยมก็สามารถที่จะมาปฏิบัติได้ หมายถึงว่ามาปฏิบัติกับคณะ ผู้ถือศีลแปด ในวันนี้ปฏิบัติที่อุโบสถชั้นสอง โยมก็สามารถที่จะมา ปฏิบัติได้ หลวงพ่อสร้างวัดศรีรัตนธรรมารามเนี่ยถือว่าวัดใหญ่ เก้าสิบกว่าไร่ แต่พอโยมมาจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่พอรับโยม ปกติคณะถือศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยจะ พักที่ศาลาปราสาททองโอสถ วันนี้คณะอาจาริยศาสมาธิจากทั่วประเทศมาอบรมอาจาริยศาสมาธิ สี่ร้อยกว่าท่าน ที่มาปฏิบัติ มาพักที่วัดศรีสี่วัน ตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบสอง โยมก็ พักทุกศาลา ศาลาปราสาททองโอสถ ศาลาจงวุฒิธรรม ศาลาทุกทุกหลัง ที่มีอยู่ในวัดศรีรัตนธรรมาราม ยกเว้นโซนของพระโยมก็พักกันหมด รวมถึงอาคารปฏิบัติธรรมใหม่ บอกว่าไม่พอ เจ้าหน้าที่ไม่พอก็เลยขอ บอกพระอาจารย์บอกว่าตอนนี้เขากำลัง ทำห้องน้ำทำอะไรอยู่ ไม่เป็นไรขอพักข้างล่างก็ได้ นะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้พัก ไม่เป็นไรท่านก็พักให้เจ้าหน้าที่พักชั้นล่าง อาคารปฏิบัติธรรมใหม่ สี่ร้อยกว่าท่านมาพำนักพักพาอาศัยที่วัดศรีรัตนธรรมาราม ตลอดจนคณะผู้มาปฏิบัติ ถือศีลอุโบสถ แต่ละวันแต่ละวันพระเนี่ยก็เป็นร้อย นะที่มาพักปฏิบัติที่วัดศรีรัตนธรรมาราม พระอาจารย์ว่า ก็ถือว่าดำเนินตามปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติที่บุรพาจารย์หรือครูบาอาจารย์ท่านได้พาพวกเราปฏิบัติเอาไว้ เรามาก็ไม่ได้เสียประโยชน์ นอกจากเรามาทำบุญทานการกุศลแล้วยังได้มาประพฤติปฏิบัติคือฝึกหัดใจของตัวเองให้มีพลังจิต เมื่อมีพลังจิตพลังจิตนี้ก็สะสมไว้ในใจของเรา เหมือนหลวงพ่อท่านว่า คนเราเนี่ยเมื่อ ถึงเวลาร่างกายนี้ก็ต้องตาย คือหมายความว่าสลายไปตามกาลเวลาแต่ว่าจิตใจไม่ได้ตายตามร่างกายนี้ไปด้วย บุญกุศลความดีสมาธิพลังจิตที่เราสะสมไว้ในใจนี้ก็จะ ไปกับเราทุกหนทุกแห่งเมื่อเราสร้างไว้เมื่อเราทำไว้ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะพัฒนาจิตของเรายิ่งยิ่งขึ้นไปจนในที่สุด เขาเรียกว่าถึงซึ่งการ สำเร็จ ซึ่งมรรคผลนิพพานหรือว่าการขจัดซึ่งความทุกข์หรือว่าสวะกิเลสออกจากใจ ก็ถึงเป้าหมายแห่งการดำเนินไปของจิตของเราได้ ดังนั้นที่เราประพฤติปฏิบัติฝึกหัดใจของเราหรือว่าทำสมาธิภาวนานี้ก็เป็นประโยชน์ไม่ใช่ว่าเสียประโยชน์ มาปฏิบัติได้ทุกเมื่อหรือว่าโยมไหนที่ไม่ได้มาถือศีล อุโบสถก็สามารถที่จะมาปฏิบัติกับคณะได้ มาสวดมนต์บ้าง หรือว่าช่วงเย็นหกโมงเย็นเราก็มีทำวัดสวดมนต์รวมกันทั้งพระทั้งโยมสวดมนต์รวมกันที่อุโบสถทุกวันพระ เนี่ยโยมถือศีลปฏิบัติก็มาปฏิบัติมาสวดมนต์พอนะสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิ นั่งสมาธิเสร็จก็สดับตรับฟังธรรม อันเป็นประโยชน์ในการ ปฏิบัติตนในความเป็นพุทธบริษัทแห่งพระพุทธศาสนานี้คือเราได้มีศรัทธาคือความเชื่อปสาทะคือความเลื่อมใส ต่อพระ รัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เมื่อมีศรัทธามีความเชื่อในพระรัตนตรัยแล้วก็มาปฏิบัติซึ่งตามแนวทางคำสอนแห่งพระรัตนตรัยคือพระพุทธศาสนานี้ พรุ่งนี้วันที่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นอีกวันหนึ่งพระอาจารย์ได้กำหนด ประดิษฐานพระ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อท่านสร้างอุโบสถ กลางน้ำวัดศรีรัตนธรรมาราม พอสร้างอุโบสถท่านก็มีดำริว่า เมื่อมีอุโบสถแล้วก็ควรที่จะมีพระมหาเจดีย์ เคียงอุโบสถคือตามคติของการสร้างวัดสมัยโบราณวัดไทยโบราณเนี่ย สังเกตดูตามวัดเก่าๆทั้งหลายเนี่ยจะมีอุโบสถและมีเจดีย์คู่กัน นะเขาเรียกว่า พระมหาเจดีย์เคียงเคียงคู่กับอุโบสถอย่างนั้นเป็นคติของการก่อสร้าง เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านก็ดำริว่าเมื่อมีอุโบสถกลางน้ำแล้วก็ควรที่จะสร้างพระมหาเจดีย์กลางน้ำขึ้นณวัดศรีรัตนธรรมาราม จึงมี สระน้ำ เดิมเนี่ยเป็นบ่อปลาของโยม สิบกว่าไร่สิบหก สิบเจ็ดไร่เนี่ยที่โยมเห็นเนี่ยที่สร้างอยู่เนี่ย เฉพาะบ่อเนี่ยสิบหก สิบเจ็ดไร่ ก็เลยสร้างเป็นพระมหาเจดีย์ขึ้นมาท่านบอกว่า ตั้งชื่อว่าเป็นพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ซึ่งพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์เป็นมหาเจดีย์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ใครที่อยากจะกราบไหว้สักการะ พระมหาเจดีย์พระเกศแก้วจุฬามณีต้องไปชั้นดาวดึงส์ถึงจะสามารถกราบไหว้สักการะได้ ท่านก็เลยจำลอง เขาเรียกว่า เอาคติของการสร้างพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ลงมาสร้างยังโลกมนุษย์ให้มนุษย์ได้กราบไหว้สักการะบูชา แล้วก็อัญเชิญ เส้นพระเกศาธาตุองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านได้รับมาจากประเทศบังคลาเทศมาประดิษฐานไว้ที่นี่ ท่านได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พอวางศิลาฤกษ์หกเอ็ดมาหกสอง หกสองมาหกสาม ปลายปีหกสามหลวงพ่อก็มรณภาพ ซึ่งก่อนที่ท่านจะมรณภาพเนี่ยก็ขึ้นเสาขึ้นโครงขึ้นอะไรขึ้นมา เป็นพระมหาเจดีย์แต่ยังไม่ได้แล้วเสร็จ ประมาณราวต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยหลวงพ่อท่านก็มีดำริไว้ ว่า หลวงพ่ออยากจะประดิษฐาน พระ ยุคสมัยต่างๆเอาไว้ประจำพระมหาเจดีย์ทั้งแปดองค์ พระมหาเจดีย์พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์จะมีเก้าองค์ อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พอมีเก้าองค์องค์องค์กลางเนี่ยจะประดิษฐานพระเกศาธาตุองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระบรมสารีริกธาตุ องค์กลางก็ทำเป็นบุษบก ประดิษฐาน ส่วนอีกแปดองค์ก็จะบรรจุพระสมัยต่างๆหลวงพ่อท่านก็มีดำริว่าหลวงพ่อ อยากจะประกอบ พิธีเททองหล่อ พระ ยุคสมัยต่างๆทั้งแปดองค์ท่านก็เลือกเลือกแบบแล้วก็เลือกสมัยต่างๆมีอู่ทองศรีวิชัย ธราวดีอยุธยารัตนโกสินทร์ต่างๆมีทั้งหมดแปดองค์ ท่านบอกว่า หลวงพ่อเนี่ยไม่ได้อยู่ฉลองโบสถ์ฉลองเจดีย์ด้วยให้พากันฉลอง แต่ว่าทำไว้ให้หมายถึงว่าเททองหล่อไว้ให้ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันวิวันมาฆบูชา วันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านก็ประกอบพิธีเททองหล่อพร้อมกันทั้งหมดแปดองค์อยู่ลานหน้าอุโบสถวัดศรีรัตนธรรมารามนี้คือพระทั้งแปดองค์ท่านเป็นประธานหล่อ พอหล่อเสร็จ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ยี่สิบสองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านก็ได้มรณภาพ หลวงพ่อเรา พระอาจารย์ก็เห็นว่าการก่อสร้างพระมหาเจดีย์ก็ดำเนินไป ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็อีกไม่นานก็คงใกล้จะแล้วเสร็จสมบูรณ์ในการก่อสร้างพระมหาเจดีย์องค์นี้แล้ว เราก็ได้สร้าง แท่นประดิษฐานพระเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็หลวงพ่อเททองหล่อพระประธานไว้ให้ก็ทำพิธีปิดทองอะไรทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์พร้อม สมควรที่จะประกอบพิธี ประดิษฐานพระ ประธานหรือว่าพระยุคสมัยต่างๆทั้งแปดองค์ให้สำเร็จ ตามเจตนาปรารภหรือว่าความตั้งใจที่หลวงพ่อท่านได้ตั้งใจไว้ นะในการประดิษฐานไว้ที่พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ทั้งแปดองค์ ก็เลยกำหนดว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะประดิษฐานพระประธานทั้งแปดองค์ ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกา นะที่พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ การก่อสร้างก็ดำเนินไปตามเจตนาหลวงพ่อแล้ว อันหนึ่งพระ เกศาธาตุที่หลวงพ่อท่านอยากจะอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ ปีที่แล้วเราก็อัญเชิญมาแล้ววันวิสาขบูชา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านบอกว่า พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย เป็นที่ประดิษฐานพระโมลีหรือเส้นผมของพระเจ้า ที่นี่ก็ เป็นพระเกศแก้วเหมือนกันก็ควรที่จะมาประดิษฐานอันนี้เราก็ทำแล้วอัญเชิญมาจากพระวิริยมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์วัฒมงคลเมื่อปีที่แล้ว พร้อมที่จะ มาบรรจุไว้ในพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์นี้ พระประธานที่หลวงพ่อท่านเททองหล่อไว้ให้ด้วยความตั้งใจว่าจะประดิษฐานไว้ที่พระมหาเจดีย์ทั้งแปดองค์ ก็ สำเร็จพร้อมทุกอย่างพรุ่งนี้เราก็จะทำพิธีประดิษฐานพระประธานทั้งแปดองค์กัน เหลือพระมหาเจดีย์นะที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็คิดว่าอีกไม่นานก็คงจะสำเร็จ ตามความตั้งใจหรือเจตนาปรารภ ที่หลวงพ่อท่านได้ตั้งใจไว้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ เพื่อเป็นการบูชาคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระอาจารย์ เป็นการ แสดงถึงสัญลักษณ์หลวงพ่อว่าอย่างนั้นคือการ ดำรงอยู่ความเจริญอยู่ความเป็นไปอยู่หรือการสืบทอดอยู่ซึ่งพระพุทธศาสนาคือการ แสดงเชิงสัญลักษณ์คือการสร้างศาสนสถานศาสนวัตถุเอาไว้ ให้กับพระพุทธศาสนาซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็สร้างไว้ก็เป็นประโยชน์แก่ประชาชนชาวพุทธพุทธศาสนิกชนหรือประชาชนทั่วไป ได้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงสถาพรแห่งพระพุทธศาสนา เหมือนเราไปไหว้ ที่อินเดียสังเวชนียสถาน ที่สถานที่ประสูติบ้างสถานที่ตรัสรู้บ้างสถานที่ปรินิพพานบ้างสถานที่แสดงปฐมเทศนาบ้าง เรายังเห็นอยู่ที่เป็นหลักฐาน แห่งความเป็นไปเป็นมาแห่งพระพุทธศาสนาก็เพราะอะไรเพราะว่าบรรพบุรุษก่อนหน้านี้เขาได้สร้างเอาไว้เราได้ไปเห็นได้ไปดูได้ไปชมได้ไปกราบไหว้สักการะบูชา ก็เหมือนกันเราสร้างไว้เป็นสัญลักษณ์ แห่งพระพุทธศาสนาก็สร้างไว้เพื่ออนุชนคนรุ่นหลังเขาได้ เกิดขึ้นมาก็ยังได้เห็นว่าโอ้รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดรุ่นร้อยปีสองร้อยปีที่แล้วความเจริญรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนานี้ก็เจริญรุ่งเรืองอยู่ นั้นก็ มาร่วมกัน ประดิษฐานพระหรือว่าประพฤติปฏิบัติสมณกิจสมณธรรมเพื่อเป็นประโยชน์แก่เราท่านทั้งหลายยิ่งขึ้นไป ก็อนุโมทนากับคณะญาติโยม คณะเจ้าภาพทุกท่านตลอดจนญาติโยมทุกคนที่ได้มา ทำบุญตักบาตรณวัดศรีรัตนธรรมารามก็ให้บุญกุศลที่เราได้ บำเพ็ญนี้เป็นไป เพื่อประโยชน์และความสุขแก่เราท่านทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ